สนามบาสเกตบอลเก่าๆเล็กๆในอิตาลีที่หล่อหลอมให้โคบี้ไบรอันท์กลายเป็นตำนาน NBA และนี่คือเส้นทางของโคบี้ไบรอันท์ในการก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเป็นเรื่องราวของความมุ่งมั่นความที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรควินัยการฝึกฝนที่น้อยคนจะมีและความรักในเกมการแข่งขันแต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือเส้นทางสู่ความสำเร็จของเขาใน NBA นั้นถูกหล่อหลอมขึ้นจากสนามบาสเกตบอลเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีโคบี้ไบรอันท์ใช้ชีวิตวัยเด็กส่วนใหญ่ในอิตาลีหลังจากที่พ่อของเขาโจไบรอันอดีตนักบาสเกตบอล NBA ได้ตัดสินใจย้ายไปเล่นบาสเกตบอลอาชีพในลีกประเทศอิตาลีในช่วงทศวรรษที่ 1980 ในตอนนั้นโคบี้อายุเพียง 6 ขวบและอิตาลีกลายเป็นบ้านหลังที่ 2 ของเขาในเมืองเล็กๆอย่างเรจิโอเอมิเลียและเรติโคบี้ได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมบาสเกตบอลที่แตกต่างจากสหรัฐอเมริกาสนามบาสเกตบอลเล็กๆในอิตาลีไม่ได้ใหญ่โตหรูหราทันสมัยเหมือนในอเมริกาแต่สนามเล็กๆแห่งนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่โคบี้เริ่มต้นกับความรักในเกมบาสเกตบอลเขามักจะฝึกซ้อมอยู่คนเดียวบนสนามคอนกรีตที่ค่อนข้างจะขรุขระและบางครั้งก็เล่นกับผู้ใหญ่ในลีกท้องถิ่นการได้เล่นกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ช่วยให้โคบี้เรียนรู้เทคนิคและกลยุทธ์หลากหลายซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำพาเขาพัฒนาต่อในอนาคตโคบี้เป็นที่รู้จักในเรื่องวินัยการฝึกซ้อมที่เข้มงวดและนั่นก็เริ่มต้นตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเขามักจะฝึกซ้อมเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวันไม่ว่าจะฝนตกจะแดดออกสนามบาสเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่เขาได้ทดลองเทคนิคใหม่ๆและได้พัฒนาทักษะของตัวเองในหนังสือและในบทสัมภาษณ์โคบี้เคยพูดถึงความทรงจำในช่วงนั้นว่าเขามักจะจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยกำลังเล่นในเกมสำคัญของ NBA ความฝันและความมุ่งมั่นเหล่านั้นกลายเป็นแรงผลักดันให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ไม่มีวันยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆบาสเกตบอลในอิตาลีแตกต่างจากสหรัฐอเมริกาในอิตาลีเกมบาสเกตบอลนั้นเน้นไปที่การเล่นเป็นทีมการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดและการอ่านเกมซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อสไตล์การเล่นของโคบี้ไบรอันในภายหลังเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้เล่นที่เก่งในการทำคะแนนแต่ยังเข้าใจเกมอย่างลึกซึ้งและสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้การได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศยังทำให้โคบี้มีมุมมองที่กว้างไกลเขาเรียนรู้ภาษาอิตาลีและภาษาสเปนและเขาได้เข้าใจถึงความสำคัญของการปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปซึ่งทักษะเหล่านี้ช่วยให้เขากลายเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามเมื่อโคบี้และครอบครัวกลับมาที่สหรัฐอเมริกาในปี 1990 เขานำทุกสิ่งที่เรียนรู้จากอิตาลีมาพัฒนาต่อในระดับมัธยมปลายและในที่สุดเขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ NBA ในวัยเพียง 17 ปีแม้ว่าเขาจะเริ่มต้นอาชีพในฐานะผู้เล่นที่อายุน้อยแต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งด้านทักษะและจิตใจโคบี้ไบรอันกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอด 20 ปีในลีกเขาช่วยให้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์คว้าแชมป์ NBA ถึง 5 สมัยและได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP ถึงหลายครั้งแต่สำหรับโคบี้แล้วสนามบาสเกตบอลเล็กๆในอิตาลียังคงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งของเขาโคบี้ไบรอัน จากไปในปี 2020 แต่เรื่องราวของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่อยู่เสมอ สนามบาสเกตบอลเล็กๆในอิตาลีอาจจะดูไม่ได้สำคัญในสายตาของหลายคน แต่สำหรับโคบี้แล้ว มันคือสถานที่ที่เปลี่ยนเด็กชายคนหนึ่งให้กลายเป็นตำนานที่โลกไม่มีวันลืม